Welcome to เปน่า Channel และต้องกราบสวัสดีนะคะ พี่ๆทุกคนวันนี้เปน่า Channel จะพาทุกคนไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า Fighting Scholar นะคะ ซึ่งเราก็อยู่กับค่าย PG เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เพราะว่าค่าย PG เนี่ยเขามีให้เราเล่นเลือกเล่นมากมายหลากหลายเกมเลยนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะว่าสัญลักษณ์มีตัวอะไรบ้างนะคะ น้องก็จะกดรันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เขาจะบอกจำนวนตัวเท่านี้ได้รางวัลเท่าไหร่นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ต้องอยู่ที่จำนวนการ bet ของเราด้วยแหละค่ะ bet สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4,000 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องจะมา bet ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ที่เท่าไหร่ 18 บาทแล้วกันค่ะ รอบหมุนนะคะ 30 รอบอัตโนมัติไปเลยค่ะ เริ่มที่รอบแรกค่ะ รอบที่ 2 มาแล้วจ้ะพี่จ๋าหมุนหนืดหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ได้กดเปิดเทอร์โบเนาะไปเรื่อยๆของเราค่ะ กับรอบที่ 4 นะคะ มาแล้วค่ะ 7 บาท 20 สตางค์นะคะ รอบที่ 5 ของเรากดเปลี่ยนจำนวนการ bet บ้างนะคะ จะ bet อยู่ที่ 14 บาทค่ะทุกคน ซื้อรอบหมุน auto 30 รอบเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้นะคะ จะกดเทอร์โบโห ดอก 2 ดอกเมื่อกี้สวยมากนะทุกคน อีก 25 รอบของเราค่ะ อีก 24 รอบของเรานะคะ ยังเฉยชาอยู่นะคะ อาเฮียหลีนะคะ มาแล้วค่ะ อาเฮียหลีให้ scatter แล้วค่ะ เกมโบนัสจ้า รอบหมุน 10 นะคะ เริ่มต้นที่คูณ 3 นะคะ ไปเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าการเลือกของเรา 2 ครั้งเนี่ยจะตกอยู่ที่อะไรบ้างนะคะคูณ 3 ค่ะ เงินรางวัลคูณ 3 นะคะ 1 ตัวเลือก ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ ชึบ เปิดเลยค่ะ เป็นอะไรเอ่ย 10 รอบค่ะ โอ้โห ทุกคนปังมากนะคะ บวกเข้าไปนะคะ 15 รอบค่ะ เริ่มรอบแรกแล้วนะ มาแล้วค่ะ 16 บาท 80 สตางค์นะคะ รอบที่ 2 ค่ะ รอบที่ 3 นะทุกคนวายมาขนาดนี้แล้วค่ะ หูแม่ 88 บาท 20 สตางค์ค่ะ คูณ 3 เข้าไปแล้วนะคะ อีก 10 รอบของเราวายนะคะ 2 ตัว 33 บาท 60 สตางค์ค่ะ ไปเลยค่ะ เรื่อยๆค่ะ อีก 8 รอบของเรานะคะ หยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ การหมุนฟรีรอบนี้มาแล้วค่ะ 27 บาท 30 สตางค์นะคะ ถ้วยมาอีกนะคะ อีก 5 รอบของเราจ้า โบนัสหมุนฟรีของเรายังเหลืออีก3รอบนะคะทุกคน เป็นอย่างนั้นไปได้นะคะ เงินรางวัลจะมาเท่าไหร่คะ21 บาทนะคะ เหลืออีก1รอบหมุนของเราค่ะ กับการหมุนรอบสุดท้ายของเรานะคะ เรามารับเงินรางวัลรวมกันเลยดีกว่าค่ะ 220 บาท 50 สตางค์ครับ รับทรัพย์เข้ากระเป๋าก่อนนะคะ ตอนนี้กลับสู่การหมุนอัตโนมัติของเราค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนการเบ็ดนะคะ เป็นที่ 2 บาทขั้นต่ำนะสัก 30 รอบไปค่ะ รอบที่1นะคะ เปิดโหมดเทอร์โบแล้วนะคะ อันนี้อีก 27 รอบของเราค่ะ ไปค่ะ กดปิดเทอร์โบให้เห็นกันชัดๆนะคะ ให้ลุ้นๆกันไปดีกว่าค่ะ อีก 24 รอบนะคะทุกคน โอ้ย คือเงียบแท้นะคะ อีก 22 รอบของเราค่ะ บอกเอาแบบนี้นะคะ ขอหน่อยนะคะเปิดเทอร์โบไปเลยรัวๆนะคะ ใจร้อนแล้วค่ะตอนนี้ อีก 18 รอบของเราจ้า 17 รอบ run ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อีก 16 รอบของเรานะคะ 15 รอบนะคะ ถ้าได้ scatter อีกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะทุกคน เราก็รอให้เขาหมุนอย่างนี้แหละนะคะ ก็รอดวงของเราเลยค่ะ มาแล้วค่ะ 90 สตางค์เมื่อกี้นะคะ อีก 8 รอบของเราเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน อีก 6 รอบจ้า อีก 5 รอบนะคะ อีก 4 รอบของเราค่ะ รันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้อีก 2 รอบของเราค่ะ รอบสุดท้ายนะคะยังได้นะคะ1บาท50 สตางค์และรอบสุดท้ายหยุดที่ 6 บาทจ้า กำไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือกำไรนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย